มาดูเม็ดแตงเผื่อจะเพื่อนๆจะได้รู้ราคาเม็ดแตงเป็น ด้วยนะครับอ่าเม็ดแตงที่นิยมก็จะมีแค่สี่เส้นเลยหูกับสามเส้นเลยหูปีศูนย์หก เดี๋ยวผมให้ดูศูนย์หกนะนี่ ศูนย์หกก็จะมีแค่นี้นะฮะสี่เส้นเลยหูกับสามเส้นเลยหูคือบล็อกนิยม ดูนะ อ่าสี่เส้นเลยหูดูอย่างไรสามเส้นเลยหูดูอย่างไรเนี่ยฮะ หลวงปู่ทิมเนี่ย จะเลยหู อ่าถ้าบล็อกทั่วไปศูนย์แปดเนี่ยก็จะแบบนี้ฮะจะไม่นี่ศูนย์แปด ศูนย์แปดจะหนาหนา นี่นะศูนย์แปด ดูนะฮะที่เขาแยกกันว่าสามเส้นเลยหูสี่เส้นเลยหูเราดูด้านระหว่างศูนย์หกกับศูนย์แปดนะฮะเดี๋ยวผมหยิบศูนย์แปดให้ดูสักสองสามองค์ ดูนะฮะปีศูนย์แปดเนี่ยแยกง่ายๆนะที่เขาเรียกสามเส้นเลยหูสี่เส้นเลยหูระหว่างปีศูนย์แปดกับปีศูนย์หก ดูนะฮะ เดี๋ยวศูนย์แปดมาวางกับศูนย์หกมาวางใกล้ๆกันนะฮะ อันดับแรกที่จะรู้ว่าปีอันไหนคือปีศูนย์แปดอันไหนคือปีศูนย์หก ดูนะครับ อ่ะ เอาละเอาละตอนนี้พอจะแยกง่ายๆแล้วนะฮะดูนะฮะ เม็ดแตง นี่ฮะเม็ดแตงผมจะมีเม็ดแตง ปีศูนย์แปดกับสี่ปีศูนย์หกมาวางใกล้ๆกันเลยเพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะ ไอ้เรื่องบล็อกเดี๋ยวค่อยแยกบล็อกนะ อันดับแรกนะที่เขาเรียกกันปีศูนย์หกก็จะมี สี่เส้นเลยหูกับสามเส้นเลยหู แล้วก็สามเส้นเล็ก ส่วนปีสองศูนย์แปดน่ะจะมีทั้งหมด เกือบเกือบสิบบล็อกมีทั้งนอแตก นอแตกสายฝนวงเดือนปีกกา ไม่โททะลุโดเรมอน หน้าแว่น อันดับแรกที่จะแยกศูนย์หกกับศูนย์แปดนะเพื่อนๆดูนะ หลุดมือ ดูนะครับ คำว่าสามอ่า ตัวหนังสือเลยหูดูอย่างไรดูนะครับปีศูนย์หกเนี่ยหลุดมือแล้วผมวางไม่ ปีศูนย์หกเพื่อนๆดูนะฮะ ปีศูนย์หกเนี่ยจะมีแค่สองบล็อกที่เห็นคือเม็ดเส้นหน้าผากสี่เส้น กับเส้นหน้าผากสามเส้น ที่เขาเรียกว่าสามเส้นเลยหู ดูคำว่าหลวงปู่ทวดนะฮะ จะเลยทะลุ ใบหูของหลวงปู่ทวดเลยลงมาเขาเรียกเลยหูทวนปีศูนย์แปดจะไม่เลยหูสักองค์นะฮะดูนะศูนย์แปด อ่าศูนย์แปดหน้าโดเรมอน จะหน้าโดเรมอนสายฝนเนี่ย คำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยจะอยู่ ระดับเดียวกับหูแต่ว่าไม่เลยใบหูลงมา ดูนะด้านบนด้านล่างนี่จะแตกต่างกันนะฮะอันนี้สี่เส้นเลยหู เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ อันนี้จะบล็อกไนกี้ นี่บล็อกหน้าแว่น เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก่อน ศูนย์แปดดูนะฮะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ศูนย์แปดเนี่ย จะอยู่ระหว่างกลางๆใบหูคำว่าวัดช้างให้ เห็นไหมจะบล็อกอะไรก็แล้วแต่นะเขามีประมาณสิบบล็อกจะสายฝนวงเดือน ไนกี้นอแตก หน้าแว่น ไม้โททะลุ ปีกา สายฝนเห็นไหมฮะตัวหนังสือจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหูหลวงปู่ทวดคำว่าวัดช้างให้ส่วนสี่เส้นเลยหูหรือสามเส้นเลยหูดูนะฮะ ตัวหนังสือคำว่าวัดช้างให้จะเลยใบหูท่านลงมา เห็นไหมครับ อันนี้คือจุดสังเกตระหว่างปีศูนย์หกกับศูนย์แปดเห็นไหมฮะ อันนี้เขาเรียกสามเส้นเลยหู เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยจะเลย เลยใบหู คำว่าวัดช้างให้จะเลยใบหูท่านลงมา ทุกองค์เลยนะครับ เรื่องเรทราคาปัจจุบันก็จะมีแยกสี่เส้นเลยหูที่แพงกว่า ด้านหลังก็จะมีสองบล็อก คือปั๊มเคลื่อนกับปั๊มไม่เคลื่อน ปั๊มขยื่นกับปั๊มไม่ขยื่นนะฮะเดี๋ยวพอดีผมมีหลายองค์นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ แยกยังไงระหว่างเคลื่อนไม่เคลื่อนดูนะฮะอันนี้ไม่เคลื่อนตัวหนังสือเนี่ยพระครูวิสัยโสพล เขียนเหมือนกันแต่ตัวหนังสือไม่ขยื่นจมูกไม่ขยื่นเห็นไหม มีทั้งเคลื่อนและไม่เคลื่อนนะฮะเนี่ย จมูกด้านหลังเดี๋ยวจะมีทั้งขยื่นกับไม่ขยื่น เรื่องเรทราคาถ้าเป็นปีศูนย์หกเนี่ยเรทราคาจะอยู่ระหว่าง สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น แต่ถ้าเป็นนอแตกนอแตกหน้าแว่นเนี่ยก็อยู่ระหว่าง สามหมื่น กว่าถึง สี่หมื่น กว่าบาท ส่วนสี่เส้นเลยหูก็อยู่เรทระหว่าง สี่หมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่นห้าพัน ถ้าสามเส้นเลยหูส่วนสี่เส้นก็ แปดหมื่น ถึง แสนสอง เรทราคาของ เม็ดแตงเม็ดแตงนะฮะเรามาดูตัวตัดก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูตัวตัดตัวตัดต้องเต็มมีดนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวตัดระหว่างสี่เส้นว่าต้องตัวตัดเต็มมีดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมวางแยกนะฮะ เอาที่หยิบหลายๆเหรียญแล้วมาเทียบนี่จะได้เห็นตัวตัดได้ว่าตัวตัดแยกอย่างไรเดี๋ยวให้ดูสามเส้นใกล้ๆกันก่อนระหว่างสามเส้น แล้วก็สี่เส้น แยกสามเส้นกับสี่เส้นก่อน แล้วก็ค่อยมาแยกพวกศูนย์แปด ศูนย์แปดหลักการดูง่ายๆเดี๋ยวทวนอีกทีนะฮะ ปีศูนย์แปดเนี่ยเวลาเราดูง่ายๆเนี่ยนะดูนะฮะ ตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหูของหลวงปู่ทวด หน้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยตัวหนังสือจะอยู่ตรงกลาง ก็คือปีศูนย์แปดจะปีกานอแตกวงเดือนสายฝนไนกี้ มีประมาณเกือบเกือบสิบบล็อกนะอ่าแล้วมาดูปีศูนย์หก ศูนย์หกด้านหน้าเนี่ยเราดูด้านหน้านะด้านหลังคล้ายๆกัน ด้านหน้าตรงหลวงปู่ทวดอ่ะแยกระหว่างศูนย์หกก่อนจะมีเส้นหน้าผากสามเส้นกับสี่เส้น ดูนะฮะสามเส้นกับสี่เส้น เอาที่มือผมวางได้นะ ดูนะครับคำว่าวัดช้างให้เนี่ยจะเลยใบหูลงมา เห็นไหมฮะเลยใบหูลงมา แต่ถ้าเป็นปีศูนย์แปดเรามาประกบปีศูนย์แปดให้ดูใกล้ๆเปรียบเทียบกับปีศูนย์หกนะฮะดูนะฮะ ศูนย์แปดศูนย์หกดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือศูนย์หกเนี่ยจะปั๊มก่อนศูนย์แปดจะตื้นกว่า ดูนะ แล้วใบหูเนี่ยศูนย์แปดจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหู ส่วนศูนย์หกเนี่ย วัดช้างให้เนี่ยคำว่าไม้โทวัดช้างให้เนี่ยจะเลยหูมาเยอะๆเลยเห็นไหมฮะ ที่เขาเรียกว่าเลยหูวัดช้างให้เลยหูตรงนี้ครับแยกตรงนี้นะครับ เรทราคาต่างกันเยอะครับปีศูนย์หกสวยๆ เก้าหมื่น ถึงแสนสอง แต่ถ้าปีศูนย์แปด สวยๆไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ราคาจะต่างกันอยู่เยอะมากครับ แต่ศูนย์หกกับศูนย์แปดก็จะมีแยกบล็อกอันนี้คือบล็อกไนกี้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ในจำนวนบล็อกปีศูนย์แปดก็จะมีบล็อกนิยม เขาเรียกบล็อกนี่ฮะหน้าแว่น เดี๋ยวก่อนนะมีหน้าแว่นอันนี้หน้าแว่น นี่ฮะเขาเรียกหน้าแว่น หรือว่าบางท่านก็จะเรียกหน้าโดเรมอนอันนี้คือบล็อกนิยมของศูนย์แปด ก็มีหน้าหน้าแว่นนี่ฮะ ดูผิวเผินคล้ายๆหลวงปู่ทวดใส่แว่นซ้อนดูนะฮะที่เขาเรียกหน้าแว่น เพราะว่าขอบคิ้วเนี่ย คล้ายๆขอบแว่นนี่เขาเรียกหน้าแว่น หน้าแว่น ปีศูนย์หกปีศูนย์แปดหน้าแว่น หรือจะหรือบางท่านก็มีเรียกกันว่าหน้าโดเรมอน ราคาหัวแหวนกระไหลทองก็ไม่แพงครับหัวแหวนกระไหลทอง แปดพัน ถึงหมื่นหรือหมื่นนิดๆหัวแหวนกระไหลทองปีศูนย์แปดออกที่ร้านทอง ราคาจะถูกกว่าเยอะครับ เนี่ยและด้านหลังเนี่ย ก็จะมีแยกนอแตก มีหลายบล็อกและด้านหลังเยอะบล็อกมากมีทั้งขยื่นไม่ขยื่นเนี่ยดูเนี่ยบล็อกขยื่น เห็นไหมครับพระครูวิสัยโสพล อ่านอเนนมีเส้นแตกก็เรียกบล็อกนอแตกหน้าแว่นนอแตก อันนี้ บล็อกไนกี้ไนกี้ไนกี้ก็คือสัญลักษณ์คล้ายๆปั๊มแล้วมีเส้นตรงนี้ ตรงหลังปู่ทิมก็เรียกบล็อกไนกี้ อ่ะในนี้ก็มีหลายบล็อกนะฮะ เดี๋ยวดูให้ดูนะฮะ นี่ก็บล็อกไนกี้บล็อกเดียวกันนะฮะนี่ฮะ บล็อกไนกี้นี่ครับ มีเส้นขีดอย่างนี้เขาเรียกบล็อกไนกี้ไนกี้เนี่ยเม็ดหนึ่งไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทสวยๆแต่ถ้าดำๆก็เม็ดละหมื่นกว่าบาท ต้องขาวๆเงาๆถึงได้ราคาเพราะเม็ดแตงเนี่ย เวลาใส่แป๊บเดียวเนี่ยอาบาก้าผิวอาบาก้าแป๊บเดียวก็จะเป็นสีแบบเข้มๆแล้ว พอสีเข้มๆอย่างเงี้ยใช้ใส่มาแล้วเนี่ยผิวก็จะเป็นผิวแบบหมองแล้วถ้าหมองปุ๊บราคาก็จะถูกลง นิยมสุด นิยมสุดปีศูนย์แปดคุณนิรันดร์เนี่ยส่วนตัวผมชอบบล็อกนี้นะเขาเรียกหน้าแว่น นี่ครับหน้าแว่น อ่าดูนะ หน้าแว่น อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะหน้าแว่น นอแตกหน้าแว่น นี่ปีศูนย์แปดนิยมสุดหน้าแว่นนอแตก หน้าแว่นนอแตกก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็จะมี อันนี้ไม่โทร อันนี้นอแตกธรรมดาเนี่ยนอแตกธรรมดาเห็นไหมเขาจะมีแยกบล็อกนี่นอแตกธรรมดา หน้าแว่นแพงกว่านอแตกไม่โททะลุ นี่ฮะ วัดช้างให้ไม่โททะลุ องค์นี้ทั้งทอง สี่หมื่นห้าพัน บาท ปีกาก็นิยมปีกาก็มีฮะเดี๋ยวผมหยิบไปดูผมมีนะน่าจะปีกาเดี๋ยวดูให้ ปีกาเดี๋ยวหาบล็อกปีกาก่อนปีกาก็นิยมนะ ปีกาปีกาแป๊บหนึ่งนะฮะปีกา อันนี้ฮะปีกานี่ฮะบล็อกปีกาปีกาก็เลทเดียวกันนะเลทเดียวกันกับ นอแตกหน้าแว่นนี่ฮะปีกา ปีกา ทั้งทองปีกา สมัยก่อนแพงอันนี้ทั้งทองนะปีกาทั้งทอง ทองหมื่นกว่าบาทองค์นี้เอาห้าหมื่นบาท พระอย่างเดียวประมาณสามหมื่นกว่าบาททองนี่หมื่นกว่าบาทเลี่ยมอย่างหนา เลี่ยมเลี่ยมหนาครับอันนี้เลี่ยมหนา เลี่ยมคล้ายตลับแต่ไม่ใช่ตลับนะฮะเขาผ่าร่องคล้ายตลับเนี่ย อันนี้เลี่ยมหนาห้าหมื่นบาททั้งทองค่าเลี่ยมก็ ประมาณหมื่นห้า ตัวปีกกาสามหมื่นห้า นี่นะครับ มีหลายบล็อกนะ เยอะมากอะนี่ก็ไม้โททะลุอ่ะไม่ใช่อันนี้ วัดช้างให้ไม่นะนี่ฮะไม้โททะลุ คำว่าวัดช้างให้ทะลุขอบ อ่ะเขาแยกไปอีกบล็อกหนึ่ง อันนี้ครับ เยอะบล็อกมากครับ นอแตกไม้โททะลุ นี่ฮะ นอแตกพระครูวิสัยโสพลนอเนนมีเส้นแตก บล็อกขยื่นไม้โททะลุ องค์นี้ก็จะอยู่เรทประมาณ เนี่ยสวยมากครับผมจะคัดสวยๆเลี่ยมเก็บไว้ สวยๆอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าไม่สวยก็จะถูกเลยดูนะอันนี้ นี่ อันนี้ไม่สวย อ่ะพอไม่สวยนิดนึง ผิวใช้มานิดนึงเนี่ยสายฝน สายฝนก็จะถูกหน่อยเนี่ยสายฝน สายฝน สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาท ร้านทองถ้าจะเลี่ยมก็มีหลายร้านนะฮะร้านที่ผมเลี่ยมบ่อยๆก็จะมีร้านพี่อรสาท่าพระจันทร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ก็สั่งเขาได้นะเลี่ยมที่คือจะให้เขาทำก็กรอบทองก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สั่งเขาได้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเดี๋ยวนี้ร้านทองเวลาไปเลี่ยมเนี่ยถ้าเราไม่บอกเขา เม็ดแตงลงยา เม็ดแตงลงยาหลวงพ่อแช่ม นี่ฮะสวยนะครับ ลงยาสีแดง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทพ่อแช่มมีเม็ดแตงองค์เดียว นะเมื่อก่อนมีตั้งหลายเม็ดสีเขียวสีแดงที่เหลือเม็ดเดียวเอา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสวยครับหน้าจีน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเนื้อเงินนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คนละตัวครับมีหลายแม่พิมพ์ครับเขาแยกไปเรื่อยๆเพราะว่าเม็ดแตงเนี่ยตามเริ่มต้นปีศูนย์หกก็จะมีสามเส้นเลยหูสี่เส้นเลยหูแล้วก็สามเส้นเล็กเลยหูหลังจากนั้นปีศูนย์แปดทำไปทำมาเนี่ย เอ่อมีหลายบล็อกแยกไปแยกมาเกือบเกือบสิบบล็อก บางทีหน้าปีกาหลังนอแตกหน้าปีกา สายฝนวงเดือน หน้าแว่น ไนกี้ก็เลยแยกบล็อกไปเรื่อยครับ อ่าดูนะหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงต้องมีขอบตัดแทบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวผมแยกให้ดูหลวงปู่โต๊ะ อันนี้ดูนี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นเพราะ สนใจราคาไหนสอบถามได้นะครับ นี่ก็ใช้เวลา เม็ดแตงนี่ก็ใช้เวลาหลายปีนะสะสมมาหลายปี ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยก็ส่งรูปมาได้นะครับ ปีศูนย์แปดส่วนใหญ่ก็สตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทปีศูนย์แปดนะจะบล็อกอะไรก็ได้ขอให้ขาวๆอย่างเดียวนะผมเน้นขาวอย่างเดียวนะจะสายฝนวงเดือน อะไรก็แล้วแต่ขอให้เน้นขาวอย่างเดียวขาวคือผิวขาวๆส่วนปีศูนย์หก ศูนย์แปดเนี่ยสตาร์ทที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แต่ถ้าเป็นสี่เส้นเนี่ยสตาร์ทที่ เจ็ดหมื่น เอาสวยๆนะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทเอาสวยๆอย่างเดียวสตาร์ทรับเช่านะครับ หรือเพื่อนๆเจอที่บ้านเนี่ยบางเม็ดเนี่ยได้ราคาเลยนะฮะ ศูนย์หกก็หมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น กว่าบาท หัวแหวนหัวแหวนผมหมดแล้วครับหัวแหวนก็ยังมีอยู่นะก็ยังพอเจออยู่หัวแหวนไม่แพงครับหัวแหวน อ่าเป็นกระไหลทองทำจากร้านทองสมัยก่อนหัวแหวนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเม็ดหนึ่ง แปดพัน ถึงหมื่นนิดๆหัวแหวนจะถูกกว่าเพื่อน อ่ะ